ยินดีต้อนรับ
ให้ต่ำป้าไทยบ้านเด้โอ้
เข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะพี่สวัสดิ์
ก็ว่าจะออกมาเหรอ
ค่ะ นะคะ
เห็นแต่คอมเมนต์บ่อยๆเราเห็นตัวจริงแล้วโอ้ต้องกอดหน่อยเนาะมา อ่ะเดี๋ยวเราเสิร์ฟน้ำอัปปดาเสิร์ฟขนุน
ขนุนค่ะขนุน
ขนุนมาจากงานพระป่า
เอาออกมาเออออกมา
อ๋อ ดูอยู่ดูอยู่ ค่ะ
เราวุ้นแข็งกินวุ้นต่อ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ตาไทยบ้านทำวุ้น
กล้ามาหรือเปล่าเนาะเนาะเด็กๆคนนะ
วุ้น
อ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเห็นอยู่ว่าลุงไม่อยู่แต่ว่า
จ้า
ด้วยใจอยากมาไหว้ปู่น่ะ ป้าไทยบ้านป้าดานะน้องแอน
นี่ ได้ มาดิมาด้วยใจนี่แหละ
พี่อยากมาตั้งนานแล้วแต่พี่บุญไม่ถึงท่านนะทีวันนี้ดีใจที่สุดเลย
อืม <chuckles>
พอเข้ามาเนาะก็
เออ
แม่ ว่าไงเห็นแล้วโอ้สะดุ้งเลย <laughs> คือพยายามหาองค์ปู่เนาะคือเราชอบทางนี้
อืม อ่ะ
เราชอบทางนี้พี่ก็หา
ถึงจานนี้ดีกว่า
อืม
ตลอดหาจนเจอนี่แหละป้าไทยบ้านป้าดา
เออ
อ๋อ
หาจนเจอดูตลอดนะคะ
ค่ะ
ให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละเสือล่ะไปไหนแล้ว
เดี๋ยวไม่ข้าวข้างนอก
ไปทานข้าวกัน
อ๋อ
ไปกันสี่คนเมื่อกี้
ค่ะ
มันเย็น
ไม่ต้องลำบากด้วยนะ
เป็นแล้วบอก
มันไปจะเรียนมันเป็น
กินมาตลอดทางไม่ต้องลำบากนะ
อืม จ้ะ
ดู GPS มา ก็เลยว่าแน่น
ดูคลิปคนพูดเยอะเนาะ
ฮะ
พวกหนูไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ประเด็นพี่แอนก็พูด
ไม่ใช่แบบว่า มันดีโอกาสหรอกป้าไทยบ้าน ผมว่าช่วงนั้นน่ะอาจจะเป็นที่เราว่างไง ใกล้ดูแอนเราเห็น ป้าไทยบ้านเห็น
อืม
ป้าดา ระยะอาชีพเราไปไหนแล้ว
อยากจะไปกันข้างนอก
เดี๋ยวจิตไปบางเยี่ยม
อ๋อ
เดี๋ยวมาไปกับบ่าวมืด
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อก็อยู่กันแบบนี้ใช่ไหมแอน
ได้อยู่แบบนี้
อยู่กันแบบนี้แหละค่ะไม่มีอะไรหรูหราว้าเหวอ ค่ะ <chuckles>
ตัวจริงสวยทุกคนนะแอนก็ไม่คิดได้แก่เลยนะ
นั่น อ้าวโอ้โห
แต่พี่เรา
ป้าดาเอ้ย
65แล้วเด้อ
หวานยิ่งกว่าขนุนอีก
66จริงๆ
เออเอามาเด้อเด็กๆเด็กๆเขากำลังเดินเยี่ยมชมอยู่
ลูกสาว2คน
อืมค่ะ
อีกคนนึงเขารักร้องได้ก็ว่า แม่อยากไปที่ไหนก็ตรงที่อยากไปนั่นแหละพาไปน้อยพูดจริงหรือพูดเล่นพูดจริงจริงนะ
เออ
จริงนะ
อืม
จริง เราก็เลยพามาเป็นบุญ
นะพี่สวัสดิ์ก็อยู่อุดร จังหวัดอุดรบ้านเดียวกับบ่าวชิด
กับชิด
จังหวัด นู่นมาแล้วสาวน้อยมากินขนุนหวานๆ มาเอิ้นมาแม่ เอ้ยปิดเทอมเนาะ
ปิดเทอม
พังพี่เด้อ
มาทางนี้ลูกมา
มาทางนี้มาทางนี้
อืม
หาพี่มาหาป้า
แดดร้อน
มาแล
ลูก้
ว
มานั่งพักร้อนก่อนเย็น
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
มานี่ก่อนนะครับ ดอนบอสหยุดกวนเพื่อนเลยดอนบอส
<chuckles>
ขาจอมซนมาก ไปเที่ยวตลอดพักนี่แหละเขาแต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้ไปหรอกให้พี่
ช่วงปิดเทอมเนาะ
ข้าวไปที่
โอ้โห
หลาน
โอ้หลาน
โอ้มีฝีมือไม่ได้ปอกขนุน
อุ้ยทำไมหน้าตาเหมือนเด็กจีนเด็กเกาหลีเด็กญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้เลยนะเนี่ย
ทำไม ไม่ได้เอาถุงมือมาเอา
ฮะ
สวัสดี
ถุงมือ
ทำไมคือหล่อแท้
ค่ะก่อน
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันอะเสื้อดำเสื้ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อภูครับ
ภ
น้องภู
น้องูภู
เอโฟครับ
เอฟโฟ
โอ้โหดารา
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออกัสครับ
โอ
ออกาเล้ ย
เดี๋ยว
มีแต่แบบโอ
เราชื่อแอนนะ
้ เออ
เราชื่อแอนนะ
แปดหรือเปล่านี่
ไม่ใช่
83หรือเปล่านี่
ไม่อันนี้ลูกของคนสุดท้องค่ะ
ไม่ใช่ครับ
คือ
อืม
ลูก
อืม
มันไล่เลี่ยกันเนาะ
อืม
ค่ะ
มันเท่ากันเลย
แต่อันนั้นของแม่คน
อืม
ถังขยะ
เดียวกัน
น่ารักจังเลย
คนสุดท้องนู่นมี
นั่นไง
กินขนุนนะครับกินขนุนลูก
สาวน้อย
กินขนุนลูกหวานมาก
ขนุน
มา
เลย
หวานมากเลย
มาค่ะกับพี่แอนกับป้าดากับป้าไทยบ้านก่อน
เร็ว
อืม
อืม
เร็ว
มันมืดนะไม่ได้
กินขนุนครับ
เอ้า แล้วสาวน้อยนั่นน่ะชื่ออะไรน่ะ
น้องพรีมค่ะ
สาวน้อยมาแล้ว
น้องพรีมค่ะ
น้องพรีม
ค่ะ
โอ้มีแต่ชื่อดาราเลยเนาะ โอ้ยบ้านนี้ชื่อดาราทั้ง
เอาสวัสดีจ้าสิ
ชื่อ
บ้านเลย
น้องพรีมสวัสดีจ้
เพราะ
สวัสดี
เออหวัดดีค่ะลูก
า
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสิคะ
ลูก
หวัดดี <laughs> หวัดดีค่ะ กินขนุนเห็นไหมเนี่ยปอกขนุนพอดีเลย
กินขนุนลูกกินขนุนขนุนหวานมากเลย
อ่ะ น้ำ ดื่มน้ำไหมน้ำมา
มีมะพร้าวเหรอกินมะพร้าวได้
น้ำ ฮะ
มะพร้าวหนูอยากกิน
ไหม
เออป้าค่ะมีมะพร้าว
มะพร้าวเหรอลูก
ฮะ
ๆนี่ไง
เอามะพร้าว
ไปได้
หืม
ไปกินมะพร้าวโอ้โห
เดี๋ยวไปไหน
ลุง
มะพร้าวนะกินยังกินไม่ได้พี่มันเป็น
ยังมันยังไม่เย็นค่ะ
เอามะพร้าว
อ๋อ
ยังไม่เย็นต้องให้
ใหญ่ๆ
อ๋อ
เขาทำวุ้นมะพร้าว
แข็ง
อ๋อค่ะวุ้นมะพร้าว
ยังไม่เย็นเลยเพิ่งใส่เมื่อกี้
โอ้ยังกินไม่ได้แล้วลูก
เดี๋ยวแม่สอให้เดี๋ยวแม่สอให้
เนี่ยกินขนุนหวานๆนี่ไงเดี๋ยวแม่ดาปอกให้นี่
นี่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 
มา
นี่นี่
ปอกสดๆเฉาะๆเลยมาจากท่าป่าพอดีเลยนี่
ไหนมีดมา
บ้า
อันนี้ก็ทำบุญต้องรอให้เย็น
กินไหมกินแล้วมา
ไหนมีด
มันยังไม่
ใหญ่ของเราล่ะ อะไรบ้าง
ฮะ
มีดใหญ่
นี่ก็เป็นน้ำ
น้ำดื่ม
นี่ไงก็วางอยู่เนี่ย
เยี่ยมวอเตอร์
เป็นน้ำที่เขาฉลององค์พ่อปู่ เราก็ได้บุญไปด้วยดื่มแล้วก็ได้บุญแข็งแรงแข็งแรงลูก
นี่แหละได้บุญ ได้บุญ
เออ
อันนี้อ่อนหรือแก่แก่หรืออ่อน
กินไหมคะ
อืม
แล้ว
มันดกมากเลยเนาะ
แกะ ได้แล้ว
เหรอ
เดี๋ยวคนใหม่
โอ้
นี่ป้าดาก็ลงมือฮะ ลงมือนี่มะพร้าวให้น้องๆได้ดื่มกัน
น้องๆอยากกินน้ำมะพร้าว
น้องๆอยากดื่มน้ำมะพร้าวนะจัดให้ จัดเลยจัดไป
อยากกินมะพร้าว
จ้า
อยากกินมะพร้าวให้
เด้อ ไหนมีหลอดไหมมีหลอดไหมเนี่ย
สุดยอดความคมของมีด
มีหลอดไหม
ไอ้มือมัน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวเราไปหา
ผลมีด
เออฝนให้มืดอ่ะ
หลอดก่อน
นั่นแหละคือเราไม่ต้องใช้แรงเยอะหน่อยเนาะ
กินกับหนู
หาหลอดมาหาหลอดมา
ไม่ได้น่าจะมาไวกว่านี้
ก็ยาย
ทำไมเหรอ
นี่นะฝีมือผ่ามะพร้าวยายไม่เห็น
ดูไปดู
โอ้
เอาจอนด้วย
ย
ฝันดีไหมป้าไทยบ้านป้าดา
คนมือมะพร้าวเนาะ
ฝันดีไหมคะ
ฉันดีไหมนะ
น้องไม่เคยฝันเลยหลับสนิท อยู่ปัจจุบันยังไม่ฝันเลย
ค่ะ
ไม่ไปสวรรค์เหรอ
อ๋อไม่ไปสวรรค์เลย
โอ้ย
ตาย
ฝันฝันไม่ใช่สวรรค์
ยังไม่ตาย
หวะฝันป้าว่าป้าฝันไม่ใช่สวรรค์ค่ะ
ฝันฝันลูกฝัน
ยังไม่ตายเหรอ
เออ
โอ้ย อย่าไปพูดแบบนั้น ฝันฝันไม่ใช่สวรรค์ค่ะ
ดูน้อง
ได้ไหมได้หลอดไหม
เขานวดอะไรให้เรา
สี orange มาแล้ว
นี่ไง
เจาะเลย
อุ้ยว่าเลยนะแข็งใส
ต้องให้ใครก่อน ไม่ต้องให้น้องเล็กก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลุงป้าค่ะ
คุณลุงป้าเตรียมให้
แต่ต้องให้น้องเล็กก่อน
หวานไหมน้องพีหวานไหมคะ
ไปกินแล้วแม่
ขอบคุณค่ะหรือยังอะลูก
ขอบแล้วค่ะ
เออ แล้วใครเป็น สามคนนี้ใครอายุน้อย
ผม
เออนั่นแหละจะให้คนนั้นอายุน้อยก่อน เขาบอกเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องก่อน
พี่ก็กันไม่กิน
อะไรนะ
ผมไม่กินครับ
ใครไม่กิน
ทำไมหนูไม่ชิมดูหนูจะรู้ว่ามันอร่อย
ไม่กินครับ
เอ้า
ไม่ชิมเหรอ
แล้วกันไม่ชอบ
ลองชิมดูสิ ไม่ชอบ
อยากได้ช้อนอ่ะ
อ๋อไม่ชอบมะพร้าว
อืม
อืม
งั้นก็กินขนุนสิชอบขนุนไหมคะ
กินไม่เป็นไม่ครับขนุนด้วยเหมือนกันเลย
เอากินไม่เป็นอีก โอ้
ไม่รู้จักของดี
ไม่ได้กอบนะ
มันเป็นผลไม้บ้านๆเนาะ
กินแต่ KFC แทนที่จะว่า
เราน่าจะ
แล้วกินทุเรียนเป็นไหมครับ
รู้จัก แต่ผลไม้แบบในตลาด
ไม่ครับ
อ๋อไม่กิน
นะ
อันนี้ชอบ
ทุเรียน
แต่อันนี้ชอบ
เฮ้ยผมไม่ชอบ
โอ้โห
ชอบไหม
อ่ะ
ไม่ชอบครับ
แล้วชอบอะไรผลไม้นี่ชอบทานอะไรครับ
ชอบชมพู่ครับ
โอ้อันนั้นล่ะ
แอปเปิ้ลครับ
โอ้โห
เออแอปเปิลเรามีเนาะ
สุดยอดเลย แอปเปิลอยู่ไหนเนาะแอปเปิล
ชมพู่ ไปกินบ้านแม่เด้อยกให้เป็นต้นเลย
เอออ่ะมาแล้วครับ เสิร์ฟกับมือเลยขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
ฮะเองกินด้วย
คิดว่าอร่อยไหมคะ
เอาชิมดูซิน้ำ
แย่เราเปิดตู้เย็นเนี่ยมีหลงเหลือแช่ไหม
ได้ช้อน
เออเดี๋ยวดู
อยากกิน
ดื่มน้ำแล้วเราอ่ะ
ขาด้วย
ฮะ
นะฮะ
เนื้อมัน
ทานถ้าทานจะมีไหม
เนื้อมันเดี๋ยวกินน้ำหมดแล้วจะผ่าให้
มีแต่แตงโม
ถามที่กินไหม
ไม่อยากกิน
กินแตงโมไหมครับ
การกินแตงโมไหมคะ
กินแตงโมไหมลูก
ตอนนี้หัวก็จะกินน้ำแข็งใสอ่ะ
เออ
อยากกินน้ำแข็งใส
ขายน้ำแข็งใสเลย
ไม่ได้ขายเลยครับผม
เปิดเลย
ขายไหม
ยังไม่ได้เปิดเลยครับผม
กินน้ำแข็งใส่แล้วก็อุดหนุน
เออ
หนู
อุดหนุนแบรนด์หน่อย
ก็อยากกินน้ำแข็งใส
ว้ายังไม่ได้มีของอะไรเลยครับผมถังก็เขาก็มายึดไปแล้วครับผม
เออพอดีล่ะอุดหนุนแบรนด์ อุดหนุนแบรนด์
ก็ไม่ขายสักทีนะเขาก็ยึดไปเลย
ก็ไม่ขายสักทีก็ยึดถังน้ำแข็งไปแล้วครับผม
อ๋อมันคนน้อยนะวันนั้นก็เย
เอ
ต้องทำเลยนะ
ก็จะเป็นแบบบางช่วง
เนาะเป็นบางช่วง
เวลาจัดงานมีงานอะไรเงี้ย
ค่ะ
ลงทงลงทาน
อ่ะเสร็จแล้วใครจะเอาอีกบ้างลูก
ค่ะ
หนูกินแตงโมไหมครับ
แต่เอาสีขาวด้วย
หนูกินแตงโมไหม
อ๋อจะเอามา
กินแตงโมไหม
อ๋อเออ
กินแตงโมเป็นไหมคะ
ไม่เอาไหมนี่
ไม่เป็นไรไปกันเถอะ
หลอด
ให้กินอะไรพี่แอน
พี่แน่ล่ะ
ค่ะ
ให้พี่สวัสดิ์มันกิน
ตรงนี้ร่มดีนะ
หนูอยากได้
แตงโมอ่ะ
ฮะ
ช้อนอ่ะ
อาใส่จานเลย
เดี๋ยว
เออ
หนูกินให้หมดก่อน
มาแทนดิ ช้อนด้วย
แล้วหนูค่อยกิน
เอาจะมีช้อน
ตายลำบากป้าเลย
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ลำบากป้าพี่แอน
สอบทั้งวันก็ได้
อะไรนะ
ลำบากป้ากับพี่แอนเลย
เนี่ยถ้าได้มีดแบบนี้นะ ป้าไทยบ้าน
นะ
ถ้าได้มีดแบบนี้นะสอบทั้งวันก็ได้
ไม่
อะไรแอ
อะไรเนาะ
น
อะไรแอน
ตอนนั้นที่บอกไม่ได้ดูอะไรโอหมายถึงหมอลำไหนแหละดู
หัวเราะอะไรแอนเสียงหัวเราะแอนประทับใจที่สุด หัวอิ่มอกอิ่มแบบหัวเราะหัวแบบอะไรแอนหัวแบบ เปิดเผย มีอะไรซ่อนเร้นแน่เนาะ
ไม่รู้ว่าหยิบอะไร
เฮียมันเฮีย โอ้ย
ได้แล้วค่ะ
ถ้ากันนอน
มันเฮียมันเฮีย
โอ้ยป้าดาไม่เป็นไรค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ให้แม่ซิมน้ำ
โอ้ ยป้าดา
อ๋อข้างในนั่นเหรอ
มะพร้าวหวาน
อยากได้ช้อนอ่ะ
แล้วลุงพลป้าแตนเขานอนตรงไหน
ไหนไหนหลอดอยู่ไหนแล้วแอน
อ๋อหลังนี้เหรอตรงนี้
นี่แหละร้อยล้าน
อ๋อนี่ไง
ที่เอาไปเล่นกันร้อยล้าน
มันก็น่าอยู่ของเพื่อนอยู่เด้ล่ะ
ต้องแช่เย็นๆเนาะ
ทั้งไหนข้างหน้า
อืม
ของป้าอ้วนเขาซื้อของ
ทั้งไหนข้างหลังนี่น้องแอน
อ่ะนี่ข้างหน้าค่ะ
ขอกับน้องหน่อย
ทั้ง ตรงโน้นข้างหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าดา
อ๋อ
ยายมีช้อนที่ทีมไหม
ฮะโอ้ยอย่าไปเรียกร้องอะไรอย่างเถอะ
เขาซื้อ
ได้ได้ลูกได้น้ำหมดยังคะ
หมดเลยทั้งเนี้ยของที่เป็นของ
มันเยอะมันเยอะลูก
น้ำหมดยังเดี๋ยวแม่จะเสาะให้
ยัง
แล้วไม่ยังจะอยากกิน
น้ำเหลือโคตรเยอะเลยโอ้
อ้าวเหรอ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
น้ำเหลือเยอะอยู่เลย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เขาทำไว้ให้คนอยู่
แล้วไอ้ที่นั่นล่ะเอ๊ะ
อันนี้ล็อกเอาไว้ขาย
ช่วยได้ไหมโอ้บอกไหนเอทำไม
ป้าไทยบ้าน เนื้อที่อยู่ในกระมังนี้กินได้ไหม
ไหน เอาถือเลย
ตรงนี้เขาก็หมดเยอะเลย
โอเค
ป้าไทยบ้าน เนื้อในกระมังกินได้ไหมน้องเขาอยากกินเนื้อ
ดูดน้ำไม่ได้แล้วอ่ะ
อุ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่เป็นไร
เนื้ออะไร
เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟแตงโมนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
มันเป็นเนื้อที่มัน
แตงโมนี่ออกจากตู้เย็นเลย
กินได้แต่มันดูดิไม่ได้ที่ไหนไม่
เย็นเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นแตงโมที่ไหว้องค์พ่อปู่นะลูกนะ
หรือว่ากินไม่เป็นใช่ไหม
กินแล้วเป็นสิริมงคล
ได้บุญนะลูกได้บุญนะคะ
ใช่ไหมบริพัตร
ฮะ
เรียนหนังสือจะได้เก่งๆ
ไม่เป็นไรก็ได้เรียนเก่งๆ
กินไม่เป็นใช่ไหมบริพัตร
เหมือน
ขอพรได้
พี่แอนก็ซื้อหมดแล้ว
พี่แอนพูดนะลูกต้องกินนะลูก
โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้อง
แต่ไม่กินเสียใจนะคะ
ถ้าทางนู้นก็ใช่ใช่ไหมคะ
ทางโน้นไม่ใช่ครับหลวง แค่
อ๋อไม่ใช่
ถนนฝั่งนู้น
นี่คือหมดแล้วที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
การฝ่าแตงโมก็คือต้องใส่ใจ
จับได้ช้อนน่ะ
อยากได้ช้อนนะ
เนาะ
มันต้องฝาน
แอน
เอา
ก่อนมันจะกินเนื้อมันก็เลย
จะกินเนื้อเหรอ
ป้าดาต้องฝานให้เขาก่อนใหญ่ๆอ้าวเห็นไหมนี่เขากินแล้วเห็นไหมเนี่ย
หนูต้องกินให้หมดก่อนน้ำหมดก่อน ต้องพูดชิมดูดิลูก
ฮะ อืม
กินไม่หมดก็เอามาใส่แก้ว
กินเนื้อลูก
ชื่นใจนะ
ได้
อืม
แตงโมเย็นๆนะลูก
อืม ใช่
น้ำ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ